สาวๆ คนไหนที่เปลี่ยนมาใช้น้ำหอมแบรนด์นี้แล้วคนไม่ทักกลับมาตบนนท์ได้เลย คือวันนี้นนท์ไปได้น้ำหอมใหม่มาแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์ที่ mass มากในตอนนี้ และนี่ก็คือน้ำหอมแบรนด์ LACANA นะครับกลิ่น Original Luxury ขวดเขาเนี่ยทำสวยหรูสมชื่อจริง ๆ แต่ที่พีคก็คือของนางไม่ใช่แค่ขวดสวยอย่างเดียวนะครับ คือนนท์ก็ลองฉีด test แบบปกติเหมือนกับทุกครั้งที่นนท์ได้น้ำหอมกลิ่นใหม่มา แต่ความพีคของนางอยู่ตรงนี้ครับ ฉีดไปครั้งแรกก็คือแบบปึ้ง คือกลิ่นนางหอมแบบตบหน้าหันอะหอมแบบพวะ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 อย่างนี้เลย กลิ่นของนางคือหอมแบบตีขึ้นหน้ามาก นี่ขนาดนนฉีดไปแค่สเปรย์เดียวนะครับ เป็นกลิ่นหอมจากวานิลาแต่แบบไม่ได้หอมหวานเลี่ยนนะ คือลบภาพความหวานแบบนั้นออกไปก่อน เพราะว่าความหวานของนางนะครับเป็นหวานที่แบบแพงมาก หอมแบบสาวไฮโซใส่ชุดเดรส แล้วก็เดินพรมแดงอะไรอย่างนี้ และประเด็นคือตอนที่นน test กลิ่นเสร็จเนี่ย นนก็นอนไถดูอะไรเล่นไปเรื่อยเปื่อย แฟนนนนะครับไปกินชาบูกลับมาเปิดประตูเข้ามาในห้องก็คือแบบปึ้งคือทักนนคำแรกเลยนะครับว่าใช้น้ำหอมกลิ่นใหม่เหรอ นี่ขนาดนนลองฉีด test ไปแค่สเปรย์เดียวเองนะเนี่ย ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเปิดประตูเข้ามาในห้องแล้วจะได้กลิ่นเลย โอเคนนไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมน้ำหอมแบรนด์ LACANA ชีถึง mass